ทีนี้ ก็เลย มาเยี่ยมเยียนชาวบ้าน
สาธุ
อันนี้ก็มาที่อ่างทอง พอผ่านมาเห็นบ้าน อยู่กัน บ้านนี้อยู่นานอย่างบ้านที่ที่อยู่กัน
ก็ นานแล้วครับก็ ตก ยี่สิบปี
โอ้โห
ก็หากินกันไปครับหลวงพ่อก็ตามอัตภาพ มันแล้วแต่คือว่ามีก็ คนไหนมีก็มาจุนเจือกันช่วยเหลือกันไป
ได้อยู่กัน บ้านเฉพาะบ้านที่โยมอยู่อยู่กัน
หกคนเจ็ดคน
หก เจ็ด
ก็นอนติดติดกันไว้แบ่งกันนอนนะ ก็อยู่กันแบบง่ายๆหลวงพ่อไม่ยุ่งยากอะไร คือ
ก็เป็นพี่น้องหรือเป็นลูก
เป็นพี่น้อง พี่น้องแล้วก็เป็นอาเป็นพ่อ
แล้วมีเด็กคนแก่บ้าง
ก็คนแก่ที่นั่งในเปลนั่นคือพ่อ หูไม่ดีตาก็ไปหมดแล้ว
คนแก่ คนแก่มีกี่คน
คนแก่ก็ คนหนึ่งแล้วก็อาคนหนึ่งก็หกหกสิบหกหกสิบ
แล้วแล้วโยมทำอะไรทุกวันนี้
ผมไม่ได้ทำเพราะผมทำไม่ไหวเดี๋ยวนี้หลัง หลังไม่ดีหัวไหล่ไม่ดีทำงานหนักไม่ได้ ก็ใส่แฟนก็เลี้ยงลูกคนหนึ่งไปโรงเรียน
ลูกยังเรียนอยู่
เรียนอยู่ครับ
ชั้นไหนแล้วลูก
อยู่ป ห้า ครับโรงเรียน
โอ้
วัดนี่ครับ ก็ตามอัตภาพของพ่อ
แล้วแล้วโยมผู้หญิงไปทำงานอะไรอาชีพ
ก็รับจ้างอยู่ร้านอาหารขายอาหารตามสั่งอยู่สุพรรณ
อ๋อแล้ว
ก็อาทิตย์หนึ่งมาที
อ๋อ
ก็ต้องอาศัยเขาครับเพราะคือหนึ่งเด็กเรียนก็เอามาจุนเจือค่าใช้จ่าย สำหรับชีวิตประจำวันไป
เรากลายมาเป็นแม่บ้านดูแลลูกแทน
ครับ
ผู้หญิงก็ไปเป็นพ่อบ้านทำงานแทน
ครับ
สลับกัน
มันทำไม่ไหวของพ่อคือว่าหลัง หลังยกงานหนักไม่ได้แล้วก็หัวไหล่
ไปโดนอะไร
ผมเมื่อก่อนมันทำงานหนักอะแล้วก็ สมัยก่อนก็เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าวใช้หนี้เขาให้เขา จนหลังดอกตั้งแล้วออกโรงเรียนตั้งป สี่ ก็ ลำบากมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แล้วคิดอะไรได้บ้างชีวิตที่อยู่กันทุกวัน
ก็ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็ อาศัยคำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาขัดเกลาใจก็ อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อย ไม่คิดอะไร
ได้เห็นหรือยังว่าความแก่เป็นทุกข์หรือความเกิดเป็นทุกข์
ความเกิดเป็นทุกข์ เกิด
แล้วมีแล้วมีอะไรไหมที่ว่ายังประมาทมีไหม
ผมจากใจจริงผมเลยหลวงพ่อก็ ผมขออย่างเดียว ช่วงชีวิตมีลมหายใจก็ จะขอสร้างคุณงามความดี สร้างสะสมบุญกุศลไป ตามคำสอนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อ ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วป่านี้แล้วผมห้าสิบฝา
ก็รอให้ลูกโตนะ
ครับก็รอให้เขาเรียน พอตัวรอดได้ก็ ปล่อย ให้เขาไปในสิ่งที่ดี
ยังอยากเกิดอีกไหม
ไม่ เกิดมามีแต่ทุกข์หลวงพ่อ ความสุข ไม่ใช่เลยหลวงพ่อมีแต่ทุกข์ สุขก็ไม่แท้ทุกข์ก็ไม่แท้ผมไม่อยากถืออะไรเลย ตัวนี้
ถ้าเข้าใจจริงมันก็ มันก็จะไม่หลง
ครับ
คำว่าชีวิตที่อยู่ และชีวิตที่จะต้องตายก็เรียกไม่ได้ตายแบบคนหลงภพ และไม่ได้อยู่แบบคนหลงโลก
ครับ
สองคำ ถ้าตายอย่างหลง หลงภพแล้วก็อยู่อย่างคนหลงโลก มันเป็นเรื่องอุปโลกทั้งหมดเลย
จริงครับ
อุปโลกกัน
ครับ
เป็นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็สิ่งที่เราสมมุติกันก็ สิ้นสุดลง เพียงแต่ว่า
ครับ
ใครได้สร้างกรรมดีใครได้ทำกรรมชั่ว นั่นคือผลติดตัวไปนอกนี้คือการแสดงที่ มนุษย์โลกทั้งนั้นเลย ฉะนั้นใครที่มีสติใครได้ปัญญาก่อนก็จะรู้แจ้งธรรมก่อน
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวก็จุนเจือครอบครัวนี้ก่อนเอา ข้าวสารมาสักสิบลูกอ่ะแล้ว กับข้าวมาสักสองชุดเอามา ให้กินกันอยู่กันหลายคน เอาเสื้อผ้ามาด้วยนะ
นี่ปีนี้ยังเรียนชอบหลวงพ่อน้ำไม่ท่วมทุกปีก็ขนาดนี้
ฮะ
ทุกปีน้ำจะท่วมขนาดนี้
โอ้แล้วอยู่ยังไงทีนี้ถ้าถ้าท่วมแล้ว
ก็ ก็มีไม้ก็ทำสะพานมีเรือก็เรือเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ ท่วมทุกปีมีไม่ท่วมสองปีครับหลวงพ่อ ขั้นต่ำก็หน้าอกผมอะ ที่นี่ทุก
แล้วนี่เป็นที่อะไรถึงเราต้องอยู่ที่นี่ตลอด
เป็นบ้านเกิดครับ
เป็น เป็นของพ่อแม่ล่ะ
พ่อแม่ คือก็เหลือแต่โยมพ่อพ่อแม่เสีย
แม่เสีย
ครับ
วางนี้เลยก็ได้ นี่ในถุงขาวเป็นหอมมะลิเลยนะ เข้าเส้นชัย นี่หุงขึ้นหม้อ กินกันนานเลยนะ
ครับ
อ้าว มีผ้าห่ม ได้นั่นเลย
อันนี้อาสนะครับ
เหรอ
ครับเบาะนั่งสมาธิครับ
เออไว้นั่งสมาธิเอาเอาวางบนถุง เออ เอา
เป็นตามหลวงพ่อครับ
โอตินมีมีถุงไหมเอามาสองถุง ไว้ จานละสองชุดใช่ไหม กับข้าวสองชุดเอาไปชุดมา เอาไว้กินนานๆ ถ้าเห็น ถ้าเราเห็นความจริงแล้ว เราก็จะ ไม่อยากไปอยู่กับความเท็จ นี่คือหลักของชีวิตจริง
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เห็นความจริงเราก็จะอยู่กับคำว่าความเท็จ ความเท็จก็คือสิ่งที่ลวงโลก หรือของที่ไม่จริงและเราไปยกย่องมัน จนเราทิ้งหลักความจริงของชีวิต สุดท้ายก็ เท่าฐานก็ไม่มีค่าอะไรหรอก ถ้ามีค่าก็ตอนนี้แหละตอนที่เป็น เพราะว่าสัตว์ตอนตายยังมีค่าแต่มนุษย์ มนุษย์จะมีค่าตอนเป็น พอตายแล้วก็ เน่าเปื่อย เน่าเปื่อย เดี๋ยวจะมาตอนนี้ก็ ใครจะจัดงานศพให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนมันก็ไม่เท่ากับว่าตอนเป็นว่าเราทำอะไรไว้
ครับ
ถูกไหม
ถูก
อันนี้มากกว่า ตอนเป็นเราทำอะไรไว้ ฉะนั้นเวลามนุษย์ ก็จงเลือก ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติทำแล้วก็ ต้องกำหนดได้จริงๆจนถึงว่าคำว่า จะ กายสะอาด ใจสงบ แล้วก็ชีวิตสว่าง นี่คือหนทางของพวกเรา ของผู้ที่เดิน ถูกทางนะ กายสะอาดใจสงบสงบจากบาปใจ แล้วก็สว่างในการมีชีวิตที่ไม่ไปสู่ความมืด ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาก็ต้องอยู่กับ ผู้ที่เข้าใจชีวิตแล้ว นอกนี้ เป็นของสมมุติ จริงแบบ ไม่จีรังยั่งยืน ใครไปหลงก็ เขาเรียกไปติดของจอมปลอม เอานะเดี๋ยวเงินไว้ใช้สามพันไป เราจะได้เดินทางต่อ เอาแล้วเสื้อผ้าไปไหน
กำลังเลือกอยู่
เอาเอาไว้สามพันไว้ใช้
ท่านคุณ กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะครับ
ไปไปดูเสื้อ
ทางที่ได้ยัง
ก็ไปเอามาดู
ไปตังที่ได้ยัง น่าจะสามสิบ
ฮะ
สามสองสามสิบสาม
ของโยมไซส์อะไรกางเกงไปเอามาขาสั้นขายืดขายาวเสื้อ
พ่อเงินอันนี้ผม ปัจจัยที่หลวงพ่อให้มาผมจะใช้ให้คุ้มค่า
อืม
ให้มีประโยชน์ จะใช้ในสิ่งที่ถูก
อืมก็ใช้ มันเป็นสิ่งที่โยมควรควรทำอยู่แล้ว
ที่หลวงพ่อให้มามีคุณค่ามากครับ
ชีวิตใช่ไหม
ผมมีโอกาสผมต้องไปหาหลวงพ่อครับ
เรียบร้อยนะ ก็แค่นี้ชีวิต เกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตาย ใครที่วุ่นวายไม่รู้สิ้นสุดก็จะหยุดไม่ได้ แต่ใครรู้ ความจริง ก็ไม่อยากจะไปหลง แสงสีเสียงมันเป็นตัวล่อแมลงเห็นไหม โยมสังเกตเวลาเขาติดไฟล่อแมลงก็เนี่ยแสงสีเสียงมนุษย์เราก็ถูกล่อด้วยแสงสีเสียงเหมือนกันแต่ล่อคนละรูปแบบกัน รูปรสกลิ่นเสียงก็เป็นตัวล่อมนุษย์แต่ว่าสีแสงนี่ล่อแมลง อ่ะไปแล้วนะ เออไป เดี๋ยวดูเสื้อผ้า นี่รถเขาวิ่งอะไรกันวันนี้เห็นมีวิ่งดี ไป
ของที่
ข้าวสิบลูกนะเอาดูดิ ไซส์กางเกงสั้นยาวเอาลุกขึ้นเลยยังลุกขึ้น
มีทั้งขาสั้นขายาวเจ้าค่ะมีกางเกงยืด
เออ เออลองวัดวัดรอบคอดูวัดรอบคอก็รู้
อืมกางเกงขาสั้น
วัดรอบคอก็รู้เออนี่ยืด
อ่ะ
เออเอาไป เอาไปเลย
อ่ะ
เอาไป
กราบท่านเจ้าคุณนะคะที่
เอาเอาไปเรียบร้อย ไปแล้ว น้ำมูกก็จัดไหลอยู่เลย เออ คนถ้าเข้าใจธรรมะก็อนุเคราะห์ไป ตามเหตุนะ อ้าวไปต่อ ก็ดีใช้เงินให้คุ้มค่า ไม่มัวไป ใช้กับสิ่งเสพติดของที่ไร้ค่า มันทำลายตัวเองสุขภาพด้วย อ้าวเดี๋ยวกำลังจะต่อนะ ก็ขอเจริญพรอยู่